สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนเพจของแคนการูมวยไทยของเรานะครับ ก็ วันนี้ยามเช้าที่โรงแรม The Par ภูเก็ต ที่ค่ายมวยของแคนการูมวยไทยด้วย เราหลังจากทานอาหารเช้ากันแล้วนะครับ เราก็พูดคุยกันตามภาษาพี่น้องของ แคนการูมวยไทย เรานะครับ ก็ อย่าขอแฟนเพจจะมีรายงานให้กับแฟนเพจแคนการูมวยไทยได้ทราบว่า เรามีรายการของใครบ้างนะครับนักมวยของเรานะครับ เพราะว่าเราจะมีแฟนเพจหลายท่านที่ติดตาม นะครับ follow ค่ายแคนการูมวยไทยของเรานะครับ ก็ก่อนอื่นก็ ให้ พี่เน่งแนะนำครู มาใหม่นะครับ รู้สึกว่าหน้าใหม่เลยนะครับในวงการแล้วก็ยินดีต้อนรับครูที่มาเลยครับ สู่เกาะภูเก็ตนะฮะพี่เน่งได้ ดูประวัติเขาหน่อยครับว่าไงครับ เพราะว่าผม ใหม่มาก
ก็ตลอดเวลาค่ายแกงการูก็ อยากจะพัฒนาค่ายเรา ไปเรื่อยๆเราก็ได้ที่สำคัญเลยอ่ะที่การพัฒนาเนี่ยเราก็ต้องเรื่องของเทรนเนอร์ครูมวยที่จะมา ดูแลนักมวย ของเรา ผมก็หา ให้เป็นเทรนเนอร์ที่ มีศักยภาพสูงอะไรเงี้ย มาช่วย นักมวยเราก็จนได้ครูแมวครับนี่ ครูแมว จากอดีตก็คืออยู่ค่ายสอสละชีพมา ตอนนี้ก็มาช่วย ดูแลนักมวยยอดมวยของผมนะค่ายแกงการู ก็เดี๋ยวจะดูผลงาน ของครูวันนี้นะ
ก็ยินดีต้อนรับครูแมวครับ ชื่อค่ายก็น่ากลัวสอสละชีพนะครับก็เข้ามาอยู่ในทีมนะครับ งานแรกเลยก็รู้สึกว่าจะมาปั้นสองแผ่นดินนะครับ สองแผ่นดิน นะครับ แล้วก็ พลังนะครับ หันมานี้เลยครับสองแผ่นดินมันหล่อแล้วมานี้เลยครับ ก็คือ ศึกใหญ่ของครูแมวก็คืออตก.ครับชนะสิทธิ์แข่งกระดูมวยไทยในวันที่ วันเสาร์เนี้ย
16
16นี้ครับที่อตก.นนทบุรีเราเจอกันนะได้ข่าวว่า พี่เหน่งยกทีมกันไปเชียร์ที่อตก.กันเยอะมาก ก็ฝากไว้ รู้สึกว่าความพร้อมเป็นยังไงบ้างครับครูแมวของ มวยที่ ทำไปของชนะสิทธิ์ครับ มีความพร้อมที่จะไปลุย
ตอนนี้ร่างกาย ก็ 70% เหลือตอนทำน้ำหนักครับ ว่าเด็กจะ เป็นยังไงบ้าง
น้ำหนักเพิ่มเกินไม่กี่โลครับตอนนี้ ไม่ต้องกลัวคู่ต่อสู้รู้ฮะ
อืม ไม่กี่โลครับ ไม่กี่โลครับสบายสบายครับ
สบายสบายไม่กี่โลทำได้ใช่ไหมชนะศึกแคนการูมวยไทยเนี่ย กี่ไฟต์มา5ไฟต์ล่าสุดนี้เป็นไงบ้างครับ
เออ ชนะครับ
ชนะยังไงบ้างชนะหมดเลยเหรอ
ครับ
ชนะ5ไฟต์เลยเหรอ
ครับชนะหมดเลยชนะคะแนนอีกห้าไฟต์
ชนะคะแนนมา5ไฟต์เลย อ๋อ5ไฟต์หลังสุดนะ ครั้งล่าสุดก็ไปชนะที่
ลุมพินี
ลุมพินี
ซุปเปอร์แชมป์ครับ
อ๋อของรายการซุปเปอร์แชมป์นะครับที่ลุมพินีมานะครับ อ่ะไหนๆก็มาถึงขนาดนี้แล้วก็ วันที่ 21 เลยครับก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับชาวภูเก็ต ขอเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้กับเพชรใหม่นะครับ
อืม
ครูโก้เรานะครับ ครูโก้เป็นครูมวยของเราอีกหนึ่งท่านนะครับก็จะขึ้นชกกับถ้าจำไม่ผิดก็คือชาวต่างชาตินะครับไม่รู้ประเทศอะไรครับ
ทำดูกล้องด้วยแผนกล้อง
ที่สนาม มวย ที่สนามมวย สายน้ำเย็นนะครับแล้วก็ เขาก็ควงคู่บัดดี้เขาไปด้วย เอาสองแผ่นดินนะครับสองแผ่นดิน นะครับเป็นสปป.ลาวนะครับก็เป็นกำลังใจให้สองแผ่นดินเจอกับชิงแชมป์แล้วก็ขอขอบคุณหนุ่มน้อยสิงห์ป่าตองนะที่ให้ความอนุเคราะห์นะครับเมตตากรุณาปราณีให้สองแผ่นดินได้ขึ้นไปชิงแชมป์ครับระดับประเทศเลยมั้ง
ชิงแชมป์ด้วยสอง
สองแผ่นดินนี่ มีความพยายามสูงนะครับ ก็ วันที่ 21 ไปเชียร์กันได้เลยที่เวทีสายน้ำเย็นนะครับครู โก้นะครับพาสองแผ่นดินไปด้วยครับขอเสียงครูโก้หน่อยครับว่าไงบ้างความพร้อมของวันที่ 21 ครับเพราะว่าครูโก้เนี่ย ไหนจะนักเรียนก็เยอะครับ นะครับแล้วก็สอนช่วยกันเทรนนักมวยในค่ายด้วยแล้วก็ต้องดูแลตัวเองด้วยครับ ทางบ้านผมไม่รู้ว่ายังไงนะครับ <laughs> ขอเสียงครูโก้หน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันที่ 21 นะครับ ที่เวทีมวยสายน้ำเย็นครับ ผมเพชรใหม่แกงการูมวยไทยกับสองแผ่นดินครับ ยังไงก็เต็มที่ครับ ไม่ฝากติดตามครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ต่อไปสองแผ่นดินครับนะครับ
บอได้บอ
พูดไม่ค่อยเก่งอะ
ครับ
สองนี่เอาละ
พู ดไม่เก่ง
พูดไม่เก่งครับพูดไม่เก่งเต็ม
ต่อย
ต่อยอย่างเดียวค่ะต่อยอย่างเดียวนะ
ที่ต่อปาก
อย่างเดียว
สองแผ่นดินเนี่ยชิงแชมป์เนี่ย
ครับชิงแชมป์
ชิงแชมป์ครั้งเนี้ย ถ้าได้แชมป์ที่ป่าตอง รายการต่อไปก็เข้าเมืองกรุงนะครับ จะไปต่อยสนาม
พี่หนึ่ง พี่หนึ่งจะเข้าเมืองกรุงครับ
ที่กรุงเทพแล้ว เพราะฉะนั้นไฟนี้สำคัญนะ
21ต้องไปเชียร์
ใช่
ครับ ต่อไปก็เป็นพันลำครับ FC เป็นล้านครับผมไปไหนมีแต่คนถาม ไอ้พันลำแคนการูมวยไทยไม่ถามคนอื่นเลยชื่อสายชื่อโดนครับบางคนมันบางทีคนอายุเยอะแล้วเขาบอกว่ารู้ไอ้แคนการูมวยไทยรู้จักอยู่คนนึงชื่อไอ้พันลำเนี่ยครับพันลำมีรายการสิ้นเดือนใช่ไหมคิดว่านะครับที่ของพลังใหม่ไหมครับ ของพลังใหม่ที่ราชดำเนินนะคิดว่าน่าจะเป็นราชดำเนินของที่ สิ้นเดือนนี้นะครับก็ถ้าเจอพันลำนะครับ ไม่เมาไปครับที่นี่ไม่มีใครเมาไปแน่นอนนะครับไปที่ราชดำเนินของพันลำนะครับ ฮะก็ กลับมาครับมวยดังครับ นะครับมาทางนี้ครับเพชรอดิศักดิ์นะครับ
ยอดมวยเมืองใต้
ยอดมวยเมืองใต้จังหวัดระนองของค่ายแคนการูมวยไทยครับ เพชรอดิศักดิ์เนี่ยตอนนี้ก็เล็งเป้าหมายครับผมพี่เหน่งเขาอยากจะให้ชกรายการ ครับเดี๋ยวพี่เหน่งลองคุยหน่อยว่ายังไงฮะ
เพชรอดิศักดิ์เนี่ยได้ เป็นนักมวยใหญ่เพราะนั้น ต้องนั่นรายการนิดนึงครับเพราะว่า ตัวใหญ่น้ำหนักรุ่นใหญ่ ต้องหารายการ นั่นหน่อย ก็น่าจะเป็นของช่อง3ครับที่จ่อๆมา ตอนนี้ก็ทำเนื้อทำตัวอยู่ ความพร้อมเป็นไงบ้างเพชรอดิศักดิ์
ครับร่างกายเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วครับผมทำร่างกายตลอดครับผม
ก็ในฐานะที่ผมเป็น ดูแลน้องๆครับผมก็เห็นน้องๆทำร่างกายทุกคนนะครับรู้สึกว่าซ้อมกันหนักมากนะครับ ที่ค่ายของแคนการูมวยไทยอยู่ที่โรงแรมเดอะพาภูเก็ตเนี่ยครับก็ตอนเช้าก็วิ่ง ก็มี location ที่ดีฮะโรงแรมเดอะพาภูเก็ตก็ไปวิ่งที่สันเขื่อนบางหว้า ครับวิ่งวันหนึ่งทุกเช้านะครับแล้วก็ มาซ้อมกันครับ แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดก็ขาดไม่ได้ครูแสน นี่อยู่เบื้องหลังผมครับมือขวาผมครับที่คอยปลุกปั้น นักมวยทุกคนนะครับที่คอยดูแลนะครับแล้วก็เป็นครูมวยครูที่สอนลูกศิษย์ครับตอนนี้ลูกศิษย์ก็เริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะ ก็มีระเบียบการสอนมีอะไรที่เพิ่มขึ้นมากแล้วก็พี่เหน่งครับเสเหน่งก็ พาครูมวยมาแล้วก็มาดูแลเรื่องของลูกศิษย์นะเพื่อให้มีคุณภาพ ที่ดีออกไปนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องมาซ้อมมวยแล้วก็จะขึ้นชกนะครับไม่ใช่งั้นครับลูกศิษย์เราไม่ขึ้นชกครับเรามา เรื่องของ สุขภาพร่างกายแข็งแรงฟิตแล้วก็ firm นะครับศิษย์หลายๆคนมาจากต่างประเทศนะครับ มาพักอยู่ที่นี่ แล้วก็ซ้อมอยู่ที่นี่ แล้วก็ เก็บตัวนะครับ แล้วก็กลับไปครับ ไปมีร่างกายที่แข็งแรงกลับไปนะครับ วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณ FC นะครับแฟนเพจของแคนการูมวยไทยนะครับก็ผมพี่ออสก็มาแจ้งข่าวนะครับรายการของ แคนการูมวยไทยว่ามีอะไรบ้างมีใครไปไหนบ้างครับ ส่วน ต้นกล้าอาชีพของเรานะครับ ก็มีน้องอยู่คนวันนั้นไปโรงเรียนครับ ไปโรงเรียนอยู่ที่กระทู้อยู่ตรงนี้ครับ เพชรไพศาลเพิ่งชนะมาเมื่อ 2-3 วันที่แล้ว ก็รู้สึกว่าเป็นแรงผลักดันทำให้ค่ายเราอ่ะที่จะช่วยแล้วก็สร้างเด็กๆขึ้นมาเพื่อให้เด็กๆนั้นมีวิถีชีวิตในการเป็นนักมวยอาชีพได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่เน่งนะครับที่ให้การสนับสนุนและหลายคนและตอนนี้เด็กต้นกล้าอาชีพนะเราก็แอบซุ่มทำไว้ครับ แต่ก็เหนือสิ่งใดก็ต้องขอบคุณนะครับ ทั้งครูโก้นะครับทั้งครูแสนแล้วก็ครูแมวที่ดูเด็กต้นกล้าอาชีพของเราเนี่ย เราก็ไม่ได้หวังอะไรอะฮะก็หวังว่าให้เด็ก โตขึ้นมานะครับ ในเขตภูเก็ตเราเนี่ยในเขตกระทู้เราเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับและมีร่างกายนะครับ ไม่เกะกะเกเรนะครับ เป็นนักมวยเป็นนักกีฬานะครับ มีจิตใจที่เอื้อเฟื้อนะครับ เราจะสอนนะครับ ให้นะครับ ก็ ทุกอย่างพี่เน่งสปอนเซอร์ใหญ่ <laughs> นะครับ ก็มีอะไรก็ช่วยกันนะครับ มีตอนนี้ ค่ายแข่งรูมวยไทยก็ค่อยๆเติบโตขึ้นมาทีละนิดทีละนิดนะครับ นักมวยหลายๆคนหลายๆตัวก็ได้ไปต่อยที่ กรุงเทพกันครับ ไฟล่าสุดพลัมนะพลัมไปชนะที่ ราชดำเนินเดี๋ยว
ชนะน็อก
ชนะน็อกราชดำเนินตอนที่ชนะราชดำเนินเนี่ยตอนนั้น ยกที่2พลัมเป็นรองนิดหน่อยครับเป็นรอง 2-1 อะไรแบบนั้นครับ แล้วไปราชดำเนิน เวทีราชดำเนินก็จะมีเซียนมวยนะครับ มีเซียนมวยก็มาอัดฉีดนะฮะให้กับพลัมครับ ก็ได้เกือบ100,000 บาทนะครับนะก็พลัมก็ปลื้มไปครับ ได้ข่าวว่าจะเอาไปซื้อควายน้อยครับ <laughs> เอาซื้อควายน้อย <laughs> ก็ขอขอบคุณเซียนมวยนะครับ ที่ให้การ เมตตากรุณาปราณีค่ายมวยของเรานะครับ ให้อัดฉีดพันลำมา เกือบ100,000 บาทวันนั้นก็มัน เบ็ดเสร็จแล้วประมาณ 90,000 บาทที่ได้มาครับ แล้วก็หวังว่า ถ้าเข้าตาเซียนมวยครับ ก็คงจะอัดฉีด ก็ คุยกันนะครับ ของ ของชนะสิทธิ์แคนการูมวยไทยนี้คือจะไปเจอกับจันนาใช่ไหมฮะจันนานักมวยจันนาเดี๋ยวขอดูนักมวยจันนาเป็นนักมวยของกัมพูชา ใช่ไหมครับ
ซูเปอร์สตาร์เลยอะ
เป็นซูเปอร์สตาร์คนดังคนหนึ่งของกัมพูชา ก็เก่งครับเก่งในเรื่องของหมัดจันนาเนี่ยเขาจะแข็งแรงนะครับ แต่ผมก็ถามว่าชนะสิทธิ์จะพร้อมไหมเขาบอกว่า เขาแข็งแรงแต่ผมหนักครับชนะสิทธิ์บอกงั้นครับผมก็ไม่รู้ว่าจะออกมารูปแบบไหนแล้วก็วันที่16เนี่ยฮะพร้อมนะฮะพร้อมนะก็จันนาก็เจอกันนะก็จะเจอกับแคนการูมวยไทยแน่นอนไม่คงจะไม่ให้ผ่านนะง่ายๆผ่านก็ต้องเหนื่อยหน่อยว่าชนะสิทธิ์นะชนะสิทธิ์ตอนนี้ก็15ปีแล้ว เด็กอายุ15ปีแล้วครับโกงอายุไปหน่อยนึงครับหน้าตานะโกง มันอายุมันเท่านี้ครับแต่หน้ามันไปโกงไปแล้ว นะครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณแฟนเพจนะครับเรา ถือโอกาสล่ำลากันแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันครับแล้วก็ขอขอบคุณน้องน้ำนะครับที่ทุกครั้งน้องน้ำจะต้องไปไลฟ์สดนะครับให้แฟนเพจให้เราได้ชมกันว่าในมวยของเราเนี่ย มีใครบ้างน้องน้ำเวลาไลฟ์สดนะครับเสียงน้องน้ำนะครับจะโดนใจนะครับ
โอ้เสียงสวยเลยเขาติดตามเพราะเสียง
ก็ มัน คนติดตามกันเยอะมากเลยครับก็ขอขอบคุณน้องน้ำด้วยนะครับ FC ครับวันนี้เราขอลากันไปเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ